ครับก็จากประสบการณ์ ที่ได้เล่นสนาม Red Mountain วันนี้ครับ ก็รู้สึกดีมากครับที่ได้มีโอกาสมาซ้อมที่นี่ครับ สนามก็สวยงามมาก condition สนามก็ดีครับ แล้วก็ มีความท้าทายครับ ทีช็อตค่อนข้างยากครับ ค่อนข้างแคบ แล้วก็ บนกรีนก็เป็น slope ครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่ ถ้าเราได้ซ้อมก็ถือว่า ทำให้เราสามารถพัฒนาได้ครับ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเล่นวันนี้ครับ ครับหลุมที่ยากสนามนี้ครับก็น่าจะเป็นหลุมที่ห้าครับ ก็เป็นพาร์สี่ค่อนข้างมีระยะหน่อยครับ ก็ เราก็สามารถตีหัวไม้สามหรือว่าไดรเวอร์ได้ครับ แต่ถ้าเราตีไดรเวอร์ก็ มันจะมีอุปสรรคก็คือน้ำด้านซ้ายตลอดครับ แล้วก็ถ้าเราตีไดรเวอร์ก็ ช่วง landing มันก็จะแคบครับ แต่ถ้าเราตีไม้สามเราก็อาจจะขึ้น ค่อนข้างไกลหน่อยครับ แล้วก็กรีนมันก็ค่อนข้างที่จะ มี slope ครับแบ่ง สองสามลอนได้ครับ ก็ถ้าเราตีผิดลอนก็อาจจะแบบ เล่นยากครับ อาจจะมีสามพัทได้ครับ ก็ตรงนั้นค่อนข้างท้าทายมากครับ ครับสำหรับตัวผมก็ชอบหลุม สิบเจ็ด ครับ เป็นพาร์สามที่ตี ลงเขาเยอะมากครับ ก็ ถ้าจริงๆระยะดิบมันน่าจะ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า อะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ ตีแค่ประมาณ ร้อยสามสิบห้า ครับ เพราะว่าลงเขาเยอะมากครับ หลุมนั้นถ้ามีลมครับก็ค่อนข้างที่จะท้าทายครับ เพราะว่า เราตีเหล็กสั้นด้วย แล้วเราสปินเยอะ ในเมื่อแล้วเราตีทางลงมันก็ต้องเผื่อระยะให้ดีๆครับ ก็ ค่อนข้างยากแล้วก็ค่อนข้างสวยงามมากครับ วิวอยู่ในหุบเขา ซึ่งในไทยนี้ก็มีไม่กี่สนามครับที่มีวิวแบบนี้ครับ ก็ สนามแห่งนี้ก็มีหลุมแบบนี้ก็ค่อนข้างดีใจครับ แล้วก็ ชื่นชมมากครับที่ได้เล่นสนามแห่งนี้แล้วก็หลุมนี้ครับ ครับ condition สนามนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีครับ layout ดีมากครับ ก็ ท้าทายแล้วก็แคบ หลุมมีหลุมยากหลุมง่ายสลับกันครับ ก็ รู้สึกว่าสนุกมากครับ แล้วก็ที่แตกต่างจากเวลาไปแข่งก็คือ ส่วนใหญ่ในไทยครับ ไปแข่งก็ไม่ค่อยที่จะมี สนามที่เป็นเขาเป็นซองอะไรเงี้ยครับ ซึ่งสนามนี้ก็ถือว่า มีไม่กี่สนามครับในประเทศที่ condition ดีแบบนี้ layout ดีแบบนี้ แล้วก็บนกรีนก็ค่อนข้างที่จะดีครับ เรื่อง slope ก็มี แล้วก็ green speed ค่อนข้างดีครับ ก็ค่อนข้างดีใจครับที่ได้มาเล่นสนามนี้ครับ